สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกๆท่านเข้าสู่สถานีแห่งการพยากรณ์ทำนายทายทักความรักโดยตรงนะจ๊ะนะ ก็วันนี้เช่นเคยนะคะ เราก็มาเล่นเกมทายใจกันดีกว่านะคะ อยากรู้ไหมคะว่า คนที่เรานึกถึงตอนเนี้ยเขามีความในใจอะไรที่ ปกปิดไว้ที่เขาไม่ได้บอกเรานะคะ มีไหม เราจะไปทำนายทายทัก เราจะไปส่อง เราก็ไปสแกนความคิดของเขากันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ใบเตยฝากกด subscribe กดติดตามใบเตยด้วยนะ แล้วก็ใบเตยขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์นะคะ มากดคอมเมนต์ให้กำลังใจใบเตยด้วยนะคะ ใครที่กด subscribe แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใบเตยมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาฟังนะคะ เพื่อความบันเทิงค่ะก็ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ คลิปของเราเป็น timeless ไม่มี limit เวลานะคะ เพื่อนๆจะเข้ามาดูตอนไหน จะเข้ามาฟังตอนไหนก็ได้นะคะ ก็ถ้ามันไม่ตรงนะคะ เพื่อนๆก็ไปเล่น topic อื่นเนาะ เนาะ เอาเป็นว่าฝากไว้ประมาณนี้นะคะ มีไพ่สามกองให้เพื่อนๆได้เลือกเหมือนเดิมนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ วันนี้มาในหัวข้อความในใจที่เขาปกปิดไว้นะคะ โอเคนะคะ เราไปฟังคำทำนายนะ รีบไปไหนรีบไปไหน เราไปฟังคำทำนายนะคะ กองแรกกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ว่าคนที่เรานึกถึงตอนนี้นะคะ เขามีความในใจอะไรที่ปกปิดเราอยู่นะคะ นะ บางอย่างมันก็พูดให้เราฟังทุกเรื่องไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณนึกถึงก่อนนะคะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะคะ เป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ ดีอยู่ไหมนะคะ หรือว่าหายไปแล้วนะคะ อืม เขาหายไปหรือยัง ถ้าเขายังไม่หายไปเรามาดูก่อนนะว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเป็นยังไงตอนนี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานกันก่อนที่เราจะไปดูไปส่องใจเขานะคะ อ่ะ ไพ่กระโดดมา เราเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะคะ อ่ะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆก่อนนะ อืม จับไพ่ยังไงให้ไพ่กระโดดทุกวันทุกวันนะคะ อ่า ก็หล่นอีกแล้วนะคะ แม่หมอมือไม้อ่อนนะ ดึกแล้วควรไปนอนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไม่ได้ไม่ได้นะคะ เป้าหมายเราคือต้องทำวันละคลิป เพราะฉะนั้นไม่ได้นะคะ เราจะต้องมาเจอกันทุกวันกับเพื่อนๆ โอเค มาดูความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับคนที่เพื่อนๆนึกถึงก่อนเนาะ ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงคะ ห้าดาบนะคะ เจ็ดเหรียญ หนึ่งไม้ ควีนดาบ แล้วก็เป็น The Hangman นะคะ มาทุกเด็กมาทุก topic เลย งงจัง อ่ะ เหมือนตอนนี้มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องที่ เหมือนมันยังเคลียร์ยังคุยกันไม่ลงตัวนะ แล้วมันก็มีความฉุนเฉียว มีความดุดันอยู่ในนี้ด้วยนะคะ คุณเห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะ นะ เห็นไหมคะ อะไรคะเนี่ย ดาบค่ะ พร้อมที่จะฟาดฟันตลอดเวนะคะ อันนี้ก็พร้อมที่จะฟาดฟันตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ อ่า นะ พอจะฟาดฟันปุ๊บแล้วไม่ได้ฟาดฟัน มันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เออ หาทางออกไม่ได้นะคะ มัดขาตัวเองห้อยกับต้นไม้ แล้วก็ได้แต่แน่นิ่งไปนะคะ มันมีความเงียบเกิดขึ้นค่ะคุณค่ะ มันมีความไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ ก็เลยต่างคนต่างหันหลังไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ เกิดเป็นความเงียบ เกิดเป็นความนิ่ง เกิดเป็นความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ โอเค ถ้าพลังงานเพื่อนๆเป็นประมาณนี้นะคะ เราไปดูต่อค่ะเพื่อนๆว่าความในใจอะไรที่เขาปกปิดไว้ อืม ปกปิดอะไรไว้ ทำไมถึงไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกนะ พูดไม่ได้หรือไง อ่า หรือว่าถ้าเป็นอะไร เนี่ย ไปดูกันนะคะ อ่ะ แม่หมอเริ่มคุยกับตัวเองนะ ปกติเราก็คุยกับตัวเองทุกวันนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ มาดูกันนะคะว่าความในใจอะไรที่เขาปกปิดไว้ อืม ความในใจอะไรที่เขาปกปิดไว้ตอนเนี้ย อยู่ดีๆก็หาเรื่องชวนทะเลาะหรือเปล่าเนี่ย ห้าดาบอ่ะ มันเป็นการที่แบบว่า ยอมหักไม่ยอมงอคุณ ขี้เก๊กไว้ก่อนน่ะ ฉันจะไม่ง้อเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะเจ้าคะ นะ คิงดาบก็มา นะ เก้าไม้ก็มานะคะ นะ <laughs> นะ ทุกกอง หกไม้ก็มา นะ แล้วก็มีสามไม้นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันด้วยเนาะ แล้วก็ The Wheel นะคะ ความในใจที่ เขา ปกปิด ไว้ก็คือการที่เขากลัวค่ะคุณ เขาเป็นโรค อ่า โรคอะไรนะ กลัวความรัก ความสัมพันธ์ กลัวว่ามันจะออกมาไม่ดี กลัวว่ามันจะออกมาไม่เพอร์เฟกต์นะ เขาเป็นคนขี้กลัวนะ แล้วกำแพงที่เขาสร้างขึ้นน่ะ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะคะคุณ นะ ถึง เขาจะชอบเรามากแค่ไหน เขาจะรู้สึกดีกับเรามากแค่ไหน เขาก็มีกำแพงนะคะ มีกำแพงกั้นอกกั้นใจคุณสองคนไว้ ไม่ให้มันทะลุถึงกันได้อะคุณ แล้วเขาเป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะ คนคนนี้ เป็นคนดุดัน เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนดุ เอาง่ายๆ เป็นคนดุนะ เป็นคนจริงจังอะ เออ ถ้าคิดแล้วคือทำเลย ไม่ได้แบบมีโมเมนต์หวานๆอะไรอย่างเงี้ย เขากลัว เขากลัวว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันจะไม่สำเร็จ มันจะไม่สมหวัง มันจะไม่เป็นเหมือนที่เขาจินตนาการไว้ เขาก็เลยได้แต่นอนมองพระจันทร์ นะ คุยกับน้องหมาไปว่า เอ๊ะ เขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่านะ หรือว่าที่เขาเข้ามาน่ะ เขาเข้ามาทำไม เขาต้องการอะไร อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นความสับสนวุ่นวายใจนะ กลายเป็นผู้ชายที่โดนมัดขาห้อยหัวไว้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะ นี่แหละคือความในใจของเขา เขากลัวค่ะคุณค่ะ เขากลัวนะคะ คุณจะทลายกำแพงใจเข้าไปหาเขาได้นะคะ เขาก็เลยเป็นตะลุงแก่ขี้เก๊กนะ ถือดาบนั่งหน้าทะมึงทึงนะคะ กลัวคุณพังกำแพงเข้าไปหาเขาได้นะ เขากลัวเหลือเกินนะ <laughs> มาดูความในใจของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ความในใจอะไรนะคะ ที่เขามีต่อคุณเนี่ย ความในใจตอนนี้ที่เขามีต่อคุณน่ะ มันเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ทำไมถึงกลัวล่ะคะ ความรักน่ารักออกนะ เห็นไหม มาอีกแล้ว เนี่ย เถียงกับตัวเองนะ ไม่เข้าใจคนคนนี้ เนี่ย เขาคิดว่าคุณเจ้าชู้หรือเปล่าคะ เออ ทำไมเธอดู friendly ขี้เล่นจัง นะ เขาก็เลยแบบถ้าเขาเข้ามาหาคุณนี่เขามีคู่แข่งแน่นอน เขากำลังเกิดความขัดแย้งในหัวจิตหัวใจอยู่ เขาเกิดความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะคะ มีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วเขาก็สังเกต แล้วเขาก็มอง เขาส่องคุณอยู่นะคะ ถ้าอยู่ไกลกันก็คือส่องกันอยู่นะ ดูสังเกตอาการอยู่ว่าคุณเป็นยังไง มีใครเข้ามาหาคุณไหมนะ คุณดูแบบ friendly อ่ะ คุณดูเข้ากับทุกคน แล้วเขาก็เลยมีความแบบไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ มีความกัดกลุ่มกังวลใจ มีความไม่สบายใจว่าเออ ฉันต้องมีคู่แข่งแน่นอน เพราะว่าเธอเป็นคนน่ารักนะคะ เธอเป็นคนน่ารักมุ้งมิ้งตุ้งติ้ง เธอเป็นคนสดใส friendly ขี้เล่นนะ คนอื่นๆก็คงอยากจะเข้าหาเธอเยอะแยะมากมาย แล้วฉันจะสู้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ และความในใจของเขานะคะ อืม ความในใจประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะ แล้วมาดู ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ความในใจก็คือกลัวนั่นแหละ กลัวว่าจะโดนหักอก กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าจะเสียใจจากความสัมพันธ์นี้ ก็เลยไม่กล้าเปิดใจนะคะ นี่คือความในใจของเขานะคะเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันนะคะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งค่ะ ไปดูกันนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใบเตยไม่ได้ให้ดูละเอียดมากนะ ดูเพื่อไกด์นะคะ ไกด์ชีวิตนะ อืม มันมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะ เออ คุณดู perfect จริงๆ ในสายตาของเขาคุณดู perfect อะ ดู ดูสมบูรณ์แบบแล้ว เออ นะ ได้แต่ให้ธรรมะข่มจิตข่มใจแล้วก็แน่นิ่งไปนะคะ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ ติดๆดับๆมาๆหายๆ อยู่ดีๆก็เงียบนะ เข้าไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่าคะคุณ อ่า ช่วงนี้ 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 ช่วงนี้ก็อาจจะนิ่งๆไป เงียบๆไปนะคะ เพื่อกลับไปทบทวนหัวจิตหัวใจตัวเองนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง มันก็ยังไม่ได้จบค่ะ มันนิ่งแค่ชั่วคราวนะคะ แต่มันน่าจะได้คุยกันต่ออยู่นะ ให้เขาไปเถียงกับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเขาได้คำตอบเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาคุณเองนะคะ นี่คือคำทำนายเพื่อนๆกล่องที่หนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไง ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ อย่าซีเรียส อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เราดู เราดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อ่า สวัสดีเพื่อนๆกองที่หนึ่ง ขอให้หลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย โอเค มาต่อที่เด็กที่สองกองที่สองนะคะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สอง เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เรานึกถึงนี่เขามีความในใจอะไรที่ปกปิดเราไว้หรือเปล่า ขออนุญาตดื่มน้ำสักอึกสองอึกนะคะ เสียงเริ่มไปแล้วนะคะ อ่ะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองกองที่สอง สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองกองที่สองนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนนะ อันดับแรกนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนเนี่ย เป็นยังไงตอนเนี้ยนะ ยังคุยกันอยู่ไหม สบายดีอยู่เปล่าเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองกองที่สอง ใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ไปกด subscribe ให้หน่อยนะ ไปกดติดตาม ไปกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่อัพลงนะ โอเคไหม <laughs> นะ มาเล่นเพื่อนกันนะคะเพื่อนๆ เรามาเล่นไพ่นะคะ มารอที่สถานีแห่งนี้ละค่ะ สถานีแห่งความรักมุ้งมิ้งนะคะ ที่เราสร้างขึ้นนะคะ คุณขา ความสุขมันสร้างขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองนี่แหละนะ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ รักแล้วก็ให้มันเป็นความรู้สึกดีๆนั่นแหละ อย่าไปยึดติดนะ เขาไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่ของเขาค่ะ เนาะ ใช่ไหมอ่ะ มาดูความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนเป็นยังไงตอนนี้ The Star Chariot นะ สามดาบก็มาจ้า คุณเห็นไหมคะ มันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ โอ้ ดูคุณดูไพ่คุณดูไพ่นะ ร้อนฉ่าเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ร้อนฉ่านะคะ แม่หมอไม่อยากอ่านต่อเลยอะค่ะ นะ อ่า เด็กนี้นะคะ ร้อนฉ่าทีเดียวนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะคะ มันเป็นอะไรที่ดึงดูดใจ ดึงดูดอะไรให้มันแบบว่า มันเป็นอะไรที่มันเสพติดกันนะคุณ มัน มันยัง อ่า ยังต้องมีอะไรที่ต้องคุยกันเยอะอยู่นะ มันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ คือเราวางมันลงไม่ได้ง่ายๆอ่ะเรื่องเนี้ย ยังปล่อยไม่ได้ง่ายๆ ยังเป็นเรื่องที่หนักอึ้งอยู่ในความรู้สึกเราอยู่นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าสี่เศร้า แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันก็มีความหวังนะ มันเป็นอะไรที่มันมีความหวังอยู่นะ มันอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นก็ได้ นี่คือเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สอง กองที่สอง เป็นความสัมพันธ์ที่ แม่หมอเศร้าจัง สามดาบ The Devil นะคะ มันยังต้องอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ค่ะ ท่านผู้ชม โอเคไหม คุณคะ คุณก็นะ ถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นประมาณนี้ คุณไปฟังคำทำนายต่อนะคะ เห็นไพ่แล้วปวดหัวจ้ะ แม่หมอปวดหัวนะจ๊ะ มันจะออกมาแนวไหนเนี่ย เอามาดูกันนะคะ ความในใจอะไรที่เขาปกปิดคุณไว้อยู่ตอนนี้นะคะ มีหน้าละมัน มันเป็นอะไรนะ มันคือ The Moon นะ The Moon คือความกังวลจิตกังวลใจนะ มาดูความในใจของเขาคนนั้นกันดีกว่าค่ะ คุณคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เขาปกปิดอะไรไว้ แม่หมอปวดหัวเลยนะ เห็นไพ่เนี่ย เออ นะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้ามันรักแล้วมันก็ มันก็เป็นความรู้สึกดีๆค่ะคุณ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อย่าซีเรียสนะ ไปเติมเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้ว หรือ อ่า เพิ่งเริ่มเกิดขึ้นนะคะ ขอให้มั่นใจได้ว่าความรักนะคะ มันปลอดภัยนะ ถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งอยู่ เป็นรักที่เราไม่ได้ครอบครองเขา เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข เงื่อนไข <laughs> เงื่อนไขนะคะ เป็นอะไรที่มันดีอยู่แล้วอะคุณ คุณอย่าไปคิดเยอะนะ เขาความในใจของเขาที่เขาปกปิดไว้คุณเห็นไหมคะ โอ้ยเนาะ แม่หมอปวดหัว คุณดูสิคะ คุณดูสิคะ ดูสิคะ คืองงไหม ยังไม่เข้าใจเนาะ อ่ะ หก หกไม้ สองถ้วย สี่ถ้วย สองดาบ และเดอะซัน เขาชอบคุณมาก เขาชอบคุณมาก จนความรู้สึกมันล้นน่ะ มันอธิบายเป็นคำพูดออกมาไม่ได้ค่ะคุณ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน ไปไปไปเขาเขาเรียกว่าอะไร ไปไปตลอดรอดฝั่งไปถึงฝั่งฝันน่ะ ไปเป็นให้มันเหมือนกับที่เขาคิดไว้จินตนาการไว้ เขาอยากให้มันออกมาดี เออ แต่ความเป็นจริงคือมันยังเป็นไปไม่ได้ ที่มีอยู่ไม่ถูกใจ ที่ถูกใจก็เอามาครอบครองไม่ได้ มันเลยเกิดความลังเลขึ้น เขาก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ใจของเขาที่เขาปกปิดไว้ ที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกคุณ คือเขารู้สึกดีมาก ที่มีคุณในชีวิต เขารู้สึกโชคดีมาก เขารู้สึกชอบมาก เขารู้สึกถูกใจมาก เขารู้สึกถูกชะตามาก เขารู้สึกอยากให้คุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา ถ้าคุณยังไม่มีใคร ถ้าต่างคนต่างไม่มีใครนี่คือ ขอเป็นแฟนได้ขอเป็นแฟนแล้วคุณค่ะ คุณรู้ไหมคะ เออ ความรู้สึกมันเยอะอย่างมากนะคะ The Sun ค่ะ มันเป็นความสดใส มันเป็นความน่ารัก มันเป็นความมุ้งมิ้ง ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจเขาแล้วนะคะ แต่เขาไม่ได้พูดหรอก มันเป็นความในใจที่เขาปกปิดไว้ค่ะคุณค่ะ คุณจะไม่ได้รู้ง่ายๆหรอกว่าเขาคิดอะไร เขารู้สึกยังไงนะคะ เนี่ย อยากให้มันออกมาดี อยากให้มันออกมาสวยงามนะ เขาชอบคุณ เขารักคุณแล้วนะคะ กองที่สอง เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะ ไปดูกันนะคะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อันนั้นคือความในใจนะ แล้วมาดูกันนะคะว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ เห็นไพ่แล้วก็นะ Knight of Swords นะ อีโก้นะ อีโก้ก็สูงนะคุณ อืม หกดาบ ความในใจเหรอคะ ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ ภาวนาให้มันเกิด เขาเรียกว่าอะไร เกิดโอกาสดีๆ ภาวนาให้มีโอกาสดีๆเกิดขึ้น เนาะ ความสัมพันธ์มันก็จะไปเนิบๆช้าๆไปเรื่อยๆ ถามว่าจบกันหรือยังมันยังไม่ได้จบกัน แค่ยังหาทางออกให้ให้เรื่องนี้ไม่ได้อะ เขาอยากพาคุณไปเที่ยว เขาอยากพาคุณไปเที่ยวจริงๆนะ อยากพาไปเที่ยว อยากพาไปที่ไหนก็ได้อะ ที่มันได้คุยกันสองคนน่ะ เออ อยากพาคุณไปเที่ยวนะ เออ แม่หมออย่าเพิ่งหลับ แม่หมออย่าเพิ่งหลับนะ แม่หมอตื่นก่อนนะ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่เปิดฟังอยู่ตอนนี้นะคะ คุณอย่าเพิ่งหลับนะ อยู่เป็นเพื่อนใบเตยก่อนนะคะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองกองที่สอง เขารู้สึก รู้สึก รู้สึก ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือเขาขออยู่นิ่งๆก่อน คือมันยังแก้อะไรไม่ได้ เขาขออยู่นิ่งๆก่อนนะ จะไปต่อก็ไปต่อไม่ได้ จะหยุดก็หยุดไม่ได้ ความรู้สึกมันไปไกลแล้ว ทำยังไงดี ก็เลยอยู่นิ่งๆซะดีกว่านะ มีโอกาสก็คงได้เดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตามอัธยาศัยกันสองคนอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> แม่หมอ เออ แม่หมอก็พูดไปนะ เรามี free will ค่ะเพื่อนๆ อย่าซีเรียสนะ เราเลือกทางเดินของเราได้เนาะ ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณในอนาคตกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนใบเตยไม่ได้ดูให้ละเอียดมากนะ ดูให้เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะ ก็ส่องกันน่าดูแหละถ้าอยู่ไกลกันนะ โอ้ยเร็วๆนี้นะคะ อาจจะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ อาจจะได้พูดคุยกัน แล้วก็แน่นอนค่ะพวกคุณได้คุยกันแน่นอนนะคะ นะ เร็วๆนี้แหละพวกคุณจะได้ติดต่อสื่อสารกัน จะได้คุยกัน มันมีความคิดถึงห่วงหาอาทร ถ้าเขาเงียบหายไปนะคะ มันก็เป็นอะไรที่เขาคิดถึงคุณนะ แล้วเร็วๆนี้ก็น่าจะได้คุยกัน ได้ติดต่อกัน ได้พูดคุยกันเพื่อตกลง เพื่อเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ ของคุณสองคนนะ โอเคไหม อืม ความสัมพันธ์มันยังจะไปต่ออีกนะ มันยังไม่หยุด มันยังไม่จบนะ ก็ขอจบคำทำนายกองที่สองไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเป็นอะไรที่ยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ มาให้กำลังใจใบเตยเยอะๆ มาคอมเมนต์ด้วยนะ อยากรู้ว่ามารีวิวชีวิตให้ใบเตยฟังด้วยนะ เพื่อนๆเด็กที่สองขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย มาดูกองที่สามค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเด็กที่สามด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ก็ใครยังไม่กด subscribe นะคะ ไปกด subscribe ก่อนค่ะ แม่หมอง่วงนะคะ แม่หมอก็จะพูดแบบงงๆนิดนึง พูดไปวกไปวนมานะคะ ให้อภัยใบเตยนะ ใบเตยตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าใบเตยต้องทำวันละคลิปนะคะ วันละคลิปวันละคลิปนะ ถ้าใบเตยไม่ทำใบเตยจะนอนไม่หลับนะคะ เราก็ต้องมาเจอกันทุกวันนะคะ เพื่อนๆก็กดฟังใบเตยด้วยนะ มาให้กำลังใจใบเตยหน่อยนะ เนาะ เอามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนตอนนี้เป็นยังไง ก่อนจะไปดูความในใจของเขาคนนั้นนะคะ โอเคไหม มาดูก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนเป็นยังไงตอนนี้ อยู่ในชีวิตกันอยู่หรือเปล่า สับไพ่จนโต๊ะสะเทือนนะคะ แม่หมอสับไพ่รุนแรงมาก นะ อยู่ในช่วงสงบจิตสงบใจนะคะ The Hierophant สงบจิตสงบใจแล้วก็คิดถึงวันเวลาเดิมๆนะคะ ที่มันเคย มีร่วมกันนะคะ อืม นะ เหมือนพวกคุณคอยช่วยเหลือ support ชีวิตกันและกันอยู่นะคะเพื่อนๆ อืม คุณเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า คุณเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนที่เรียนที่เดียวกัน เป็นเพื่อนเก่าที่ห่างหายกันไปนานแล้ว แล้วคุณเป็น คุณสองคนเป็นอะไรที่คอยช่วยเหลือคอย support กันตลอดเวลา ถ้าไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ก็ช่วยเหลือ support ในเรื่องของความรู้สึกนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นไปเนิบๆช้าๆนะคะ ไปเรื่อยๆช้าๆนะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะ เป็นรักที่มีอายุห่างกันมากๆ เป็นไปได้หลายแบบนะ เห็นไหม อันเนี้ยอายุต่างกันเยอะนะ อายุห่างกันเยอะนะ เป็นรักต่างวัย เป็นรักเก่าๆ เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนเก่าๆในชีวิตที่วนกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง เคยช่วยเหลือเคย support กันนะ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเงิน ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกที่คอย support กันอยู่ ถ้าพลังงานของพวกคุณเป็นประมาณนี้ไปฟังคำทำนายต่อค่ะ ความในใจของเขาคนนั้นที่ปกปิดไว้นะคะ อะไรที่เขาไม่ได้พูดให้คุณฟัง ไปดูความในใจเขากันนะคะ แม่หมอเริ่ม ง่วงแล้วนะคะ อย่าเพิ่งหลับก่อนนะ อย่าเพิ่งหลับก่อนแม่หมอเด้อ ฟังกันก่อนเด้อ นะ เข้ามาฟังกันนะคะ มารอคอยรอยคอที่สถานีแห่งรักของเรานี่แหละนะคะ คลื่นแห่งความถี่ที่มีแต่ความรักและความใส่ใจให้คุณนะคะ เห็นไหมคะ ความในใจอะไรที่เขาปกปิดไว้ เสียงก็เบาลงเบาลงเดี๋ยวบัด อ่า โอเค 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 นะ ความในใจอะไรที่เขาปกปิดไว้ ตาลุงคนนี้นะคะ ตาลุงคนนี้เป็นอะไร ทำไมนิ่งจัง เออ แฮงแมนนี่มาถูกเด็กนะ ไม่เข้าใจ ตาลุงคนนี้เป็นอะไร หรือคุณป้าคนนี้เป็นอะไรนะคะ อืม อยู่ไกลกันนะ อาจจะอยู่ต่างชาติ ต่างที่ต่างถิ่นต่างอำเภอ เนาะ ความในใจที่เขาปกปิดไว้เหรอคะ เขากำลังหาคำตอบให้ชีวิตเขาอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ นะ ที่มีอยู่ไม่ถูกใจ ที่ถูกใจ ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆอ่ะคุณ เห็นไหม เออ แทนที่จะเอาถ้วยเก็บเข้าไปในบ้านนะคะ เขาก็เอาไปรองน้ำฝนซะอย่างนั้นนะคะ กลายเป็นความเบื่อหน่าย ช่วงนี้เขาเบื่อเบื่อเซ็งๆอะนะคะ อยู่ไกลกันนะ คิดถึง อยากให้คุณอยู่ในชีวิตอยู่นะ อยากให้คุณอยู่ในชีวิตอยู่ แต่นิ่งเหลือเกิน เป็นก้อนหิน ไม่มีความรู้สึก เออ ขนาดความในใจเนี่ยยังนิ่งเลยคุณคนนี้ ความในใจอะไรที่เขาปกปิดคุณอยู่ ขอขยายไพ่นะ เด็กที่สามนี้มาแบบงงๆอ่ะ เขารอคอยที่จะมาพบเจอ พูดคุยกับคุณ แต่สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงเนี้ยนะ หวงแหน ห่วง หวง คิดถึงนะคะ แต่อยู่ไกลกันนะคะ เด็กที่สามน่าจะไกลกันเนาะ นะ เป็นอะไรที่เขาอยากมาเจอ มา มาคุยกับคุณน่ะ อาจจะไม่ได้เชิงแบบหวานแหววชู้สาวนะ เป็นลักษณะของเพื่อนมาเจอเพื่อน หรือว่ามาคุยกัน นานๆทีแบบมาเจอกันนะ มาคุยกัน มาเจอกันนิดนึงก็ยังดี อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ ความในใจที่เขาปกปิดไว้คือเขารอมาเจอคุณนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้พูดนะ ความในใจที่เขาปกปิดไว้เมื่อกี้ใช่ไหม มาดูว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณกันดีกว่า เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ ว้าว แม่หมอตื่นเต้น The Sun ก็มาเจ้าค่ะ ว้าว Eight of Pentacles นะคะ เก้าไม้ เออ Queen of Pentacles แล้วก็ Knight of Wands นะ พวกคุณน่าจะช่วยเหลือ support กันในเรื่องของงานของเงินด้วยเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณก็ดูสดใสอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาโชคดีจังเลย มาเจอคนแบบนี้ ทำไมคุณเก่งจัง ทำไมคุณดู แบบ คุณดูเจ๋งอ่ะ คุณดูเก่ง คุณมีหลายด้านที่คุณเก่ง แล้วเขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณน่ะ นะ เขาเข้าไม่ถึงคุณ แล้วเขาก็ เอ่อ รู้สึกว่าคุณเป็นความน่ารักสดใสในชีวิตเขานะ เป็นอะไรที่เขาหันมามองแล้วเขารู้สึกว้าว สดชื่นจังเลย มีความสุขจังเลย ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกนะ แค่มีความสุขที่ได้เจอ ที่ได้มอง ที่ได้ส่องอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกดีนะ มีคุณในชีวิตนี่รู้สึกดีนะจ๊ะ อ่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณกันดีกว่า มันเป็นไปในลักษณะไหนตอนนี้นะคะ เป็นไปในลักษณะไหน ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ไม่ได้ดูละเอียดมาก ก็ก็ยังออกมาอีก สาม เหรียญกับ Hierophant รักต่างวัยนะ อยู่คนละที่ แล้วก็ขี้เก๊กนะ <laughs> ยังไม่มีสถานะนะ มีความเครียดอยู่ในนี้ มันยังไม่ได้จบนะ แต่มันเจ็บไปแล้วอะ สิบดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์เหรอคะ คนนึงอะมีช้อยมีตัวเลือก นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอีกคนนึงเจ็บ เจ็บปวดหัวใจอะ ทำไมเธอเจ้าชู้จัง ช้อยเธอเยอะ ทางเลือกเธอเยอะ ฉันเริ่มจะแบบกลัว เริ่มจะแบบ เออ ฉันไม่รู้จะเข้าทางไหนดี แน่นิ่งไป แต่ก็จะได้คุยกันอยู่นะคะ แต่มันมีความเจ็บปวดเสียใจอยู่ในนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้จบลงค่ะเพื่อนๆ แต่มันจะได้ไปต่อนะ แต่มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่มีช้อย มีตัวเลือกเข้ามาเนาะ ทำให้อีกคนเสียอกเสียใจ ไม่สบายใจ ถึงขั้นต้องไปพึ่งธรรมะนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือคำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามกองที่สามนะคะ เขารอคอยที่จะมาเจอคุณ มาเคลียร์ มาคุยกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้พูด ไม่ได้บอกคุณออกมานะคะ ในใจคืออยากมาเจอ อยากมาคุย อยากมา อยากมามีปฏิสัมพันธ์ อยากมา ใช้เวลาดีๆร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะนี้นะคะ อืม เอ่อ อาจจะเป็นเพื่อนกัน อาจจะเป็นรักต่างวัย อาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆที่มันวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้ที่คุณถามถึงตอนนี้นะคะ โอเคไหม ขอจบคำทำนายกองที่สามไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเล่น Pick a Card กับใบเตยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ใบเตยขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะ แล้วก็หลับฝันดีฝันหวานนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ